สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง คลิปนี้จะมาแกงหน่อไม้ให้ให้ให้เบิ่งพี่น้องเลยว้ายเอาเนื้อเสื้ออันนี้อีหนูคือมานอนใหญ่แท้นี่นะ
บ่ซะ
ไผเอา
ในห้องเจ๊บ่
เรื่องของคุณแม่ว่ะ
โอ้ยบ่ฮู้ได้
นอนบักใหญ่ ตอนนี้น้องสลากำลังปลอกเปลือกหน่อไม้อยู่พี่น้องกำลังแกะอยู่
ห้ามหันมานะ
นางบัดนางบ่ได้นุ่งเสื้อพี่น้องเลย
ลมพัดเด้ๆเอื้อย
ก็เลยสิบ่ทันเห็นพี่น้องเลย หลายแล้ว <laughs> ได้มาด้วยหนึ่ง เดี๋ยวก็สิมาแกะหน่อไม้ซะก่อนพี่น้องแกะแล้วก็สิไปต้มต้มแล้วก็สิแกงแกงแล้วก็สิกินกินแล้วก็สิพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
พอลงไปเอานี่ก่อน
เฮาก็อิหยังแล้วเรียบร้อยมีแต่เฮาค้างใส่ไฟเนาะไฟก็หากระดัง นี่แหละค้างแล้วต้มแล้วแล้วก็จั่งสิแกงพี่น้องเอ้ยรอท่าแม่เนาะ แกงท่าเพิ่นเพิ่นมาก็บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้ดอกพี่น้อง เฮาก็สิใส่เห็ดใส่หยังไว้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพี่น้องได้เวลาแกงแล้วตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ค้างหม้อขึ้นก่อนเนาะ สิแกงหน่อไม้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
คิดจะงบกินคนเดียวด้วยท่าน
ตอนนี้น้องสลากำลังล้างเห็ดพี่น้องเอ้ย
อ่ามันก็ มันพอไปอย่างว่าพอพากันไปน่ะ
แกงเพิ่นละบาทพี่น้อง
มื้อละเจ็ดแปด
ใส่เห็ดปวกอย่างเดียวบ่แม่แม่เฮ็ดอย่างอื่นใส่นำบ่
เออเห็ดปวกอย่างเดียว
ทางเล่นเกมมันน่ะ
พี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกอย่างเดียวมันถึงแซ่บ
ถ้าแม่ก็ปิดราก ต้นอันนี้พี่น้องสารดิน
นี่ตัวอืม
ประมาณโลหนึ่ง
ได้อยู่ดอกโล
ประมาณโลหนึ่งเลยพี่น้อง
อุ้ยแม่เห็ดตับควายแม่
เฮ็ดครัวเฮ็ดเพิ่ง
อืม โอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้ออย่าดินโทรศัพท์ฉันเด้อ
เรื่องของไฟมัน
ลุงลุง
ใช่ครับ พี่น้องเอ้ยใส่เห็ดปวกไปเลยพี่น้อง
เจ๊ ฉันว่านนี่ ตูดหมอนะยับเข้าไปทางใน
อีหนูเอ้ยล้างผักขะแยงให้แหน่กว่าหนู
ได้ทุกความเอามา
ไปไหมเจ๊
นี่ไป
จะนั่งใกล้
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดที่ว่า
ไม่ของใส่อยู่มานั่งเลยใส่กันเลยอื้อ
เอากระเอิญมาใช่ได้เลยเนี่ย
เขาว่ามาเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อว่าจะมาแกงแล้วแล้วที่จะว่าย่างมาได้ยินเสียงตำปกๆเลย
บ่นี่นะฮะ
ใครเอาใส่
อุ้ยผักกะหนึ่งมันบ่ใส่อัน บ่ปอกเปลือกเหรอ
กระโปะออกแล้ววะตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งน้ำล่างเฮ้ย
เนี่ย
ต้ม
โอ้ยปัจจุบันยังกูต้มมันแง่ปัจจุบันปอกมันยัง
เออต้มตัวหนึ่ง พี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดกก่อน
กูยังสิกินมันอยู่
อันแงมว่าแต่เป็นทั่วกอยเอาเหรอ
หวานเนี่ยนะตัวนี้
แซ่บอยู่บ่เจ๊
โอ้ยอย่ามามาคันคอเด้อเพิ่นกินตัวน้อยมันนั่นเด้อ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังปอกโลด
เขาให้ปอกเปลือก
ปอกคักๆนะ
ปอกบ่คักมันคันเลยเจ๊เอ้ย
ปาดออกนะนะ
เอาเหรอ
อือฮึ
เขาปาดออกนะนะ
ปอกออกแล้วนะ
มันคือนุ่มๆนิ่มๆจริงๆ
กระมันเฮ้ย
มันสิคันคันลิ้น
เอาดินกัดดินเจะคล้าของขาด
อันเนื่องมาจากลูกน้องใช้ลูกพี่นั่นเองนะคะ ปกติมีแต่ลูกพี่นะอันอื่นใช้ลูกน้องนะ
เอา
งุ้มไว้งุ้มไว้
พี่น้องเอ้ยใส่แป้งนัวฟ้าหมอบ่ได้ไข่
ก็เทสิเลย
กินลายได้เป็นไงว้าเธอเอาไปตามหมกพริกอันนี้นะ
ไม่ใช่ ว่านี่แหละปตักกอยเท
ตกลงนี่ตองหรือบ่ตอง
ใส่ไปเลยจ้ะ
ใช่
โอ้ยพี่น้อง
ต้อง ต้องไปเสือ
ให้มันอร่อย
เอาลงพัก
นี่เห็นบอก
โอ้ยกำลังใส่เขาเบื่อ
ฝีมือสาวเอ้ยพี่น้อง
ที่ที่เข้มแต่สีจาง
ไม่ใช่เกมที่คิดจะ
แต่ส่วนมากจางแน่นอน
เจ๊นักชิมฮะก็มีอยู่
มีมาหอดปิดมันไม่ใส่น้ำมาใส่
หอมหอม
ไม่มีใครใช้ดอกเจ้นอกจากน้องแค่นั้นเองนะคะ
ร่นก็ร่นละอัดลูกๆให้มันกดอกอกอกนะ
แต่กระโปรงมากินอะไร เยอะ
แซ่บบ่แซ่บจังว่ากันนะพี่น้อง
อายก็ได้
แซ่บแน่นอนพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเค็ม พี่น้องในที่สุดก็เก่งแกงหน่อไม้สวยก็ เสร็จสิ้นโอ้ยขึ้นมาเมิดมามัวแต่ดี มาเด้อมาเด้อหมดจอมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
หัวไป นี่
ต่อไปแล้วก็สิเผาดอกอันนี้ก่อน
รักมาจน อย่าออกมา
ใส่วิธีดอกริมไม้พี่น้อง
แรงแรง
ดอกริมไม้กินกับแกงหน่อไม้โอ้ยโอ้ยผักแว่นน่ะเด้อีหนู
นะ
ผักแว่นอยู่ลุ่มนั่นหนูแว่นผูกงัวกินเบิดแล้วบ่หั่นน่ะ
โอ้ยตากระยานะชาชาชาหอดน้ำกินเลย
โอ้ ย
ได้หักกันจะมา
พาเราไปเบิ่งอยู่ว่านซื่นนี่
ต้องบอกบอกตอนกินแล้ว
ลืมผักแว่นนี่หั่นให้นาน
ทำไมไล่บ่
อืม
หน่อไม้ไล่
ไม่จะน้ำไม่ได้
หนีทำไม
แลนลิลี่
หนีหนูหนี
มันมันตายแล้ว ทีนี้ยังมันตายแล้ว
สี่ดอกพี่น้องเอ้ย
บัว
เอามือเองนะซันนี่ว่า
ผ้าขาว
จ้อยกดดีบ่จักมือวานนี่บ่จักได้แปดขีด
สองสี่หก
แปดขีดเมื่อวานนี่
น้อย
แสดงว่าเงินเงินแปดเงินแปดเก้าพันนั่นของเพิ่นผู้เดียว
อืม
ส่วนช่องโลนะของเจ้า
อืม
อืม
โอ้นะ ช่องไปเนาะ
มันมันบ่ได้ไปคนบ่มัน
ไป
ฮะ
ไป
สองสี่หกแปด
กินข้าวแล้วสิไปกวนทางน้องยาง
ถูกป่ะ สองสี่หกแปดโอเคแปดบวงโอเค
ก็ยังบ่สุก
ฉันพูดถูกแปดบวง
โอเคพี่น้องแล้วเดี๋ยวล้างก่อนล้างดอกที่แม่แล้วกินข้าวน้องมุดจ่อมาเด้อเจคนงามพนังเจ้าเลยพี่น้อง
อะไรบ่าวรวย มานะแม่
กินข้าวแกงหน่อไม้
จะว่าเอาได้
ลุกมาลุกมา
จ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ยมีทั้งอ่าดอกลิ้มไม้ต้มหน่อไม้แล้วก็มีอีหยังเนี่ยด้วง
มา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  หลายคนมันจังแซ่บ อย่ามาห้ามเอาขางใส่เลยลูก
ด้วงกล้วยพี่น้องเอ้ย น้องสละเราไปหามาเนาะ
บนเนี้ยไปให้อยากไปบิดอะไรเฉยๆ
มาบ่าวมา
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
เอาจะว่ากิน
ว่ามันสืบเลย
เพิ่
กินนะ
ๆอันนี้ก็ไทยมุมสูง
นติดมาหุงมาอีหยังมาให้ตำ
เพิ่นสงสัยสิให้ตำบักหุ่งอยู่หาว่าสิหนึ่งอยู่บักหุ่ง หนึ่งก็แซ่บเด้เนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งมุมสูงเนาะพี่น้อง
ไปให้จ้างครับคุณลุง
โอ้ยแซ่บๆพี่น้องหมดจอมาพี่น้องเอ้ยหมดจอมา
แซ่บแซ่บเข้ามา
เอา มาพอดีแฮงกระยับหลังมาคุณจิค่ะนี่
ไม่ยับเอาเฮ้ย้
โอ ยยับ
ได้นั่งไม่ใช่
โอ้ยอุตส่าห์สิถ่ายทางหลังเพิ่นอยู่
เขา
น้องเอ้ย มืดเด้อ <laughs> มืดจอมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
เนาะบ่วง
อืมฝีมือสาวเอื้อยแกงหน่อไม้
เอาไปห้าเลย
หมุดจอมาพี่น้องเอ้ย
บอกไม่เอาไปเลยบอก
อาจจะมืดจะมีอีกเด้อมากันเด้อพี่น้อง
เอา ยกเลยห้ามข่าวพูดได้กัน
อันเดอร์พยักนางยืนมากก็นั่ง
ปวดบน
ข้าวจีเฮาเหนียว
เด้อ
ข้าวจีเฮาคือเหนียวอ่ะ
อ่อนเลย
ข้าวอ่อน
ขนาดมันถึงอายเลยสิสิกเลยก็สายเลยเลยนะ
เออ เขาอ่อน
จีก็จะหกไว้หน่อยนึง
ช่วยช่วย
ข่าวมาถึงมาแจ้งมา
เขาเฮาแข็งเขาเฮาน่ะ
บ่นะเขาน่าแซงกินนะ
นี่เขาเฮียนี่ก็อ่อนบ่
มีเขาเตี้ยมุม
มีแต่มุม
เจ้ามุมใหญ่
เฮียมุมมันอ่อน
เจ็ดแล้ววะ
เจ้ามุมมัน
ดอก
ช่วยละกะ
ไปทางนี้
กินไม้
เออ
แล้วก็ว่า
พี่น้อง
ฉีดละกะช่วย
เจ้าไอ้บุตรเห็นเขาอันนี้ กูค้างเออขาวหยาคือค้างแท้ มันห้องคือยันใช่ป่ะ มันหาลองกินบ่
มันไม่ขับพ้นทำ
อ่าแม่น
ข้าวเป็นเหนียวเหนียว
พ้นน้ำหนึ่งดำแหละ ที่ละมันจะลอง
เขาจ้าจิโน่มันทำกับผูปื้อ
อืม
ก็กีฬาเราจะลองใช่ไหม
แล้วเปิดเพลงมันหาแบบฟัง
เอาถือเลขหกตัวไปครับ
ไปไปทองเงินแบบนี้ใช่ไหม
กี่ล้านแล้วว่าเมื่อนั้นว่าพอบอกเริ่มถึงเลขนะสามสิบปลายล้าน
ถึงสองพันเกต
เมื่อว่าปรีบุญได้แล้ว
มันซื้อมันเลยกับปู
อ่ะ
อืม ถือกระปูว่าสามโตเลยว่าสาน
ถึงสองพัน ถึงสองพันเกตจะว่าเขา
กี่ล้านแล้วว่าเนาะ
ประชดประชัน
ไม่บอก
แล้วเราประสบประเจ้า
นะ
อ้าสุดท้ายอยู่ฮะ
เลขหกเก้า หาพันไปซื้อหกโมง
อืม
ออกจะหาโมงผมว่าอย่างจมอยู่ที่พันกูซื้อที่พันกูซื้อ
อืม นั่นแหละ
สิบพันสามพันก็ได้เจ้าของสื่อไปถึกโมง
มันบ่ถือมันได้มันบ่ถือดอก ก็ไปซื้อห้าโมงมาออกหกโมงเนาะ
มันบ่คือเก่าเด้อ
ซื้อ เลยซื้อหาโมง
อืม ไปซื้อห้าโมงก็ไปซื้อหกโมง ก็บ่ถือแล้ว
มันออกเนาะ
ออกออกห้าโมงสิ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกผักขะแยงผักสะแงะพี่น้อง
แท้
ตัวไปชื่อปกติอันพันออกพิเศษ
อืม
มันเกรงใจครับ
เอาคืนกระปูนะ เกรงใจตัวใหญ่ก็ดอก เอาออกซะอืม
อืม
ปูค่ายเลยนะปูแดง
บ่นะบ่ได้ขาย
อาปูนา
หน้าเท่านี้ครับ
โอ้ว่าน้า
มาเอาในนา
ข้าวกันนี่ยพี่น้องเอ้ยติดมือก็ปั้นก็ได้
เรื่องมันคือไง ไม่ใหญ่ก็มี
อืม
ที่ดำบ่ติดแล้วใหญ่อันละยุดใหญ่แหละติดดอก
มันจะไปที่เล่นจากของบายขี้ดิน
เรื่องเรื่องพุทธเขาเป็นอะไร
ร่ำรวยร่ำรวย พอแล้ว
อิ่มแน่
อย่าไว้แท้
ยาไว้แท้
น้ำไปอยู่ทั้งคืน
มันง่าย
น้ำก็อยู่พูแล้วอยู่ห้างก็มี
พี่น้องเอ้ยกินแน่เลยเด้อแกงหน่อไม้เกี้ยงแอมแจมพี่น้อง ป้าตัวเสียงเอิบพี่น้องเอ้ยแย่ว่ากันเด้อ
โอ้
เอิมอืม
มันก็แจวานอยู่เนาะ
เมาได้
อันนี้คือจงไว้ให้น้องสาว
อืมเอาไว้ใส่ไว้
นี่พี่น้องก็สิได้ประมาณโลหนึ่ง
เนี่ยโอ้อยากใส่ดีนะหนึ่ง
ดูป่าจะกูเบิ่งนักนะ
โลก็กลัวพอแหละ
อืม
อยู่นี่ก็ย่างอยู่พี่น้อง กินน้ำแล้วเอิมพี่น้องเอ้ยจะเป็นกระเพาะ โลกลัวสองโลใครอยู่ ห้อยเอกบ่ได้หลายสิหลายบ่ซ้ำนี่ซ้ำเมื่อวานนี้แปดขีด จะละคุดจะใส่
แต่คนแถวนี้
เฮ็ดหยังหนูอันนั้นน่ะ
ตำแจ่วก้อยแจ่วหวาน เฮ้ย
นะอีร้อยมันสิโลกมันว่าเอามันสิ มันห่อแล้วได้ละ
อืม
เฮ้ยเอ้ยมันฮ้อนนะได้ของเจ้านี่เด้อ
ยังค่าเกมอยู่
น้องสาลาตำแจ่วก้อยแจ่วหวานพี่น้องกินบักส้มบักขามพี่น้องเอ้ย
กูกินสมแล้วกูก็สิตายไปแล้ว
เพิ่งจะเคยรู้นะนี่ ว่าไม่จะตำแจ่วก้อยแจ่วหวานนะคะดิฉันตำไว้ ใส่แกงเห็ด
คนเลาะตะพังหวยน้ำมันม่วน
หลายอันนี้พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง พูนถ้าน้องสลาตำ พาดนางโกรธบ่ได้มาเดิพี่น้องตามแห้งอีหนูมาจังได้ผัวไวๆ
มันบ่แล้ว
<laughs> บอกให้ตำแห้งๆบ่ให้ตำก็ค่อยนางบ่ทันได้อยากได้ผัวนำเขา โอเคพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ
จะรีบไปไหนเล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องให้ฝากติดตามด้วยเด้อขอบคุณหลายๆเนาะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง